ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้เดินทางมาหาแม่ชีนะครับเนาะสิได้เอาผ้ามาอ่าชุดขาวมาถวายเพิ่นครับอ่าชุดที่แล้วเอามาถวายแค่สองชุดหนึ่งนะครับเนาะแม่ชีเพิ่นเพิ่นก็มาจำศีลหลายครับบ่มันโอ้ก็ลืมตัวละครับมื้อนี้วันพระนะครับ เอฟ ซี ครับพ่อไสวก็ลืมนะครับเนาะอ่ะพอดีได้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 ทำบุญทำทำบุญทำกุศลพร้อมๆกันนำชุดมาถวายกับอนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับเพื่อ เอฟ ซี ครับซึ่งงวดที่แล้วคุณแม่เพิ่นให้ไว้คือสองห้าเจ็ด สองห้าแปด สองห้าแปดพ่อไสวเขียนลงซื้อนะครับว่าเพิ่นข้ามไปเป็นสองห้าเก้านะครับเนาะก็เลยว่าเอ้าเพิ่นคือข้ามไปนะครับพ่อไสวก็เคยบอกไปอยู่นะครับว่าให้ตัดเลนสองตัวเอาส่วนหลายเลขของคุณแม่นี่สิเข้าสองตัวครับ เอฟ ซี บางที่เขาทั้งบนทั้งล่างบางที่ก็มีขึ้นมีลงครับ เอฟ ซี ครับเลขของคุณแม่ชีนี่ลึกลับนี่ครับสิมีขึ้นมีลงนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับกับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับกะบัดนี้ก็จะได้ช่วงถามแม่ชีอยู่นี่พ่อไสวกสิพายางเมืองต้นไม้ครับว่าสิเห็นเลขน้ำต้นไม้เป็นใดตัวใดนะครับเนาะเพราะว่านั่นคุณแม่เพิ่นสิพามาขอเลขกับปู่บัวไหลให้ได้ครับด้วย เอฟ ซี อ่ะมาขอโชคขอลาภกับปู่บัวไหลให้เนาะครับเนาะช่วงนี้เพิ่นกำลังนอนอ่าพักผ่อนครับ เอฟ ซี เพิ่นก็สิเมื่อยนะเฮ็ดงานเมิดมือนะครับนั่นแนวผู้เฒ่าครับ เอฟ ซี เพราะว่าผู้ใดล่ะพ่อไสวก็คือกันเมื่อยนะครับ เอฟ ซี ครับก็เลยอ่าช่วงขาอยู่นี่พ่อไสวสิพายางเบิ่งนะครับเด้อครับมีโชคลาภเห็นกับอ่าต้นไม้เนาะครับเนาะค่ะเฮามีบุญวาสนาครับอันนี้คืออ่าโบสถ์นะครับเนาะยังบ่ทันแล้วเสร็จครับ เอฟ ซี ครับก็ยังคอยเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยเพิ่นได้มาเท่าใดเพิ่นก็ค่อยมาใส่มาเฮ็ดใส่เนาะครับเนาะอืมมาเฮ็ดมาตอบใส่ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นว่าเพิ่นก็จะให้แล้วหลายปีแล้วครับตั้งแต่บ่ทันได้แล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็เป็นโบสถ์อ่าที่อยู่แม่ชีเพิ่นกับสายบุญทุกท่านทุกคนนะครับร่วมกันนะครับซอยกันคนละไม้ละมือคนละนิดละหน่อยอ่าซอยกันเข้าไปครับ เอฟ ซี ครับอ่ะบาทนี้สีผ้ายางไปเบิ่งต้นไม้ครับ เอฟ ซี คือต้นไม้ต้นนี้ย่างลงไปนี่เห็นม่นมองกล่องครับ เอฟ ซี ครับม่นมองกล่องดูก็คือคล้ายๆมันกลมนะครับเนาะคือไข่คนออกสีมาท่าไว้นะครับแต่บ่แม่นครับ เอฟ ซี ครับเป็นอ่าเป็นวงกลมของธรรมชาติเกิดขึ้นธรรมชาติเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับงามครับแต่ว่าอยู่ใจกลางสิเห็นเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตา เอฟ ซี นะครับเด้อก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับ อืมอยู่ตรงกลางหันคล้ายๆเลขห้าเลยครับ เอฟ ซี เนาะ เบิ่งจังหนึ่งคล้ายๆเลขสามเบิ่งจังหนึ่งคล้ายๆเลขห้า แต่ว่าสิเป็นเลขตัวใด แต่กลมๆม้วนลงคองหันกับเป็นศูนย์ล่ะครับบ่เป็นอันอื่นน่ะเนาะครับเนาะ บ่ได้เป็นอันอื่นล่ะ เป็นศูนย์ก็คักนะครับ เอฟ ซี พอสวัยก็ว่าแม่นนะครับเนาะ แต่ เอฟ ซี ก็เฮาได้ศูนย์มาแล้วเฮาสิเอา ตัวใดใส่ ให้ เอฟ ซี หยิบมาใส่เด้อครับเด้อ มีตัวเดียว ม่นมองคองก็ตรงกลางเป็นสาม เป็นสามเป็นห้า บางที่อ่า แล้วแต่สายตาของ เอฟ ซี แต่ละคนครับบ่คือกันเนาะครับเนาะบุญวาสนาแต่ละคนบ่คือกัน อาศัยดวงอาศัยวาสนานำเจ้าของแน่อาศัยดวงอาศัยวาสนานำเพิ่นแน่นะครับเนาะ ค่าเพิ่นเห็นมา คนละตัว นะครับเนาะ เอามาประกอบใส่กันผู้หนึ่งเห็นตัวหนึ่งผู้เห็นหนึ่งเห็นตัวหนึ่งนะครับเด้อ เอา เมื่อกี้พ่อสอยเห็น อันไอ้หอยครับไต่ลงมาบัดไต่ขึ้นอีกแล้วครับ ไต่ลงมาฮอดตรงนี้ครับ เอฟ ซี ครับนี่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  เพิ่นเพิ่นไต่ลงมาบอกเลขบ่ครับมาฮอดนี่แล้วเพิ่นขึ้นไปคือเก่า อืม หอยกำลังขึ้นไปอีกครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เบิ่ง นะครับเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนว่าหอยหันหัวขึ้นอีกแล้วครับ เมื่อกี้เพิ่นลงเนาะครับเนาะบัดนี้เพิ่นขึ้นไปคือเก่าแล้ว นี่หอยตัวเดียว เอาอันไกลนี่ก็งามนะครับศูนย์นุ่มมองกล่องอยู่นะครับเนาะโอ้ย อืม เดี๋ยวพ่อไสวสิให้ เอฟ ซี เบิ่ง คักๆเลยครับเด้อ ครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขเจ็ดพ่อไสวเพิ่งมาเห็นสังเกตเห็นว่าเป็นเลขเจ็ดครับ เอฟ ซี ดึงเข้ามาเบิ่งเป็นเลขเจ็ดบ่ เอาบาดนี้ครับ หมุนหน้าหมุนหลังอยู่กล้องก็ได้ตาลายเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตาลายแล้วครับ เอา แน่นแล้วล็อกแล้วครับ เอฟ ซี ครับ บัด เบิ่งคล้ายๆเลขเจ็ดบัดเลขเจ็ดคือบ่เห็นเลย เอฟ ซี มึงในตาเป่า คือห้อย อืม บ่ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับบ่ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ มันใหญ่ขยายใหญ่โพดเลย เอ้าแม่นอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ เห็นแล้วเลขเจ็ดครับ เห็นแล้วเลขเจ็ดแต่คือตัวน้อยนะครับ เอฟ ซี ครับอืมตัวน้อยครับ เอฟ ซี เลขเจ็ดแต่ว่างามเลยครับ งามอยู่เนี่ยพอสอยเห็นอยู่นี่ครับเลขเจ็ด เอฟ ซี ครับเบิ่งนะครับเด้อนี่นี่ครับเลขเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับนี่เจ็ดเห็นบ่ครับเลขเจ็ดนะครับเนาะเห็นเลขเจ็ดตัวเดียวอยู่ฝั่งนี้เห็นเจ็ดตัวเดียวอยู่ฝั่งข้างข้างซ้ายมือครับกลมๆกันยังไงนี่ก็เป็นศูนย์นะครับเนาะถึงจะเป็นดำๆก็เป็นศูนย์คือเก่ามันกลมครับขาวๆก็เป็นศูนย์คือกันครับ เอฟ ซี ครับเนาะอ๋อเอ้าเลขเจ็ดก็ยังชัดอยู่ครับขนาดบีบเขาแท้ๆยังชัดคือเก่าอยู่เอาบาดนี้สิรอเบิ่งแม่ชีเนาะครับเนาะพอดีครับติปกติมานี่เนาะครับว่ามางวดก่อนนี่มีคนจุดธูปมื้อนี้มีคนจุดธูปไว้ให้ครับ เอฟ ซี ครับมีคนจุดธูปไว้ให้สิเป็นตัวใดเดี๋ยวพอสอยสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อว่าเลขธูปสิเป็นใดเพิ่นมาขอไว้แล้วแต่มื้อเช้านี่ให้ได้บุนี่สิแม่นคุณแม่มาขอบอกให้จังใดเอาเลขธูปไปก่อนเนาะครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับครับผมเขาเลขธูปไปก่อนแล้วก็ที่ค่อยถวายชุดให้กับแม่ชีเนาะครับเนาะเพราะว่ามาเห็นเลขธูปไปแล้วป่านนี้เพิ่นจุดไปแล้วงามขนาดครับ เอฟ ซี ไปกวาดเมื่อกี้ครับเห็น <laughs> ไปกวาดแล้วเห็นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับโธ่เป็นโชคเป็นดวงเฮาแล้วครับ เอฟ ซี บัดนี้อ่ะไปเข้าไปเบิ่งเลขธูปครับ เอฟ ซี ว่าสิเป็นตัวใดยังว่าไม่เห็นผู้ดีครับ เอฟ ซี ครับอือบาดนี้ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้พ่อไสวกะอ่าเดินกะผ้ายางรอแม่ชีเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นกะนอนเนาะครับเนาะจักว่ายามใดเพิ่นสิมาก็เลยบ่ทันได้เว้ากับเพิ่นคลิปนี้ก็เลยพา เอฟ ซี ย่างไปย่างมาบัดมาเห็นเพิ่นจุดธูปไว้ครับ เอฟ ซี ครับครับมาเห็นเพิ่นจุดธูปไว้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี บาดเลขเลขธูปก็งามๆครับนี่มาตรงกับเลขของรถพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับทะเบียนเนาะครับเนาะเก้าห้าแปดสี่อ่าเก้าห้าแปดนะครับแปดห้าเก้าเก้าห้าแปดครับไปกลับมานะครับเด้อ เอฟ ซี หมุนเอาหกประตูนะครับเนาะอ่าก็มีผู้คนมาอ่า จุดไว้นะครับกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจุดไว้แต่เหิงคือกันครับ เอฟ ซี ครับสิแม่นมื้อเช้านี่คือใดบุครับ เอฟ ซี เพราะว่าใหม่ๆอยู่ครับใหม่ๆอยู่อ๋อพอสวยมากกับพ่อในจุดธูปไหว้ปู่ด้วยครับ เอฟ ซี ครับขออนุญาตจุดธูปไหว้ปู่ก่อนนะครับเด้อสิพาเบิ่งต่อนะครับเนาะ ทังสังฆังอาภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังอวัตตังอภิวามิสวากขาโตวตาธัมโมธัมมังนาอามิสุปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆังทังนะมามิสาธุสาธุสาธุปู่เอ้ยลูกคุณบุญบารมีปู่ขอโชคลาภขอคุณบุญบารมีเข้าพรรษาแล้วเนาะปู่เนาะผู้ขามาขอทุนทรัพย์ที่ซื้อของไปวัดแต่ละวัดเดินทางไปไสผู้ขาก็สิซื้อในเงินในทองมาจับจ่ายของไปถวายวัดพระภิกษุสงฆ์เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปทุกหม่องทุกบ่อนขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุเอา เอฟ ซี ครับขอโชคขอลาภกับปู่เนาะฝนก็มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับบึบบับบึบบับมาอีกแล้วเช่นเคยฝนเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขก็ได้มาครับ เอฟ ซี ครับกับเก้าแปดเก้าห้าครับ เอฟ ซี ครับห้าเก้าแปดกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ตัดเลนสองตัวเอาส่วนหลายอยู่กับปูนี่สิอ่าอยู่ตรงนี้นะครับว่าสีเข่าสองตัวนะครับโดนสีเข่าสามตัวทีหนึ่งครับ เอฟ ซี จัดงามหลายสีเข่าสามตัวเนาะครับเนาะนี่สิเป็นงวดนี้ว่าปูสิให้สามตัวนี่นะครับ เอฟ ซี เลขตัวนี้มันบ่ออกมาโดดหลายเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยเอาตัวนี้แหละออกงวดที่ว่ากันตัวปูก็ได้เนาะให้พ่อไสวมาเห็นอยู่อันเทิงกระถางธูปที่ปูมาจดไปให้นะครับบ่เป็นบ่อย่างงามแท้ๆครับ เอฟ ซี ครับโอ้จะเป็นงามหลายเลขตัวนี้นะครับว่า เอฟ ซี ครับเอาขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับขอคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ